เมื่อเราได้ชมคลิปนี้ครั้งแรกสิ่งที่สะดุดตาและน่าตื่นเต้นที่สุดคือความลึกลับและความน่าตื่นเต้นของเนื้อหาที่ถูกนำเสนอ คลิปนี้ไม่เพียงแต่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธเทคโนโลยีสูงของไทยเท่านั้น แต่ยังสร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ชมด้วยภาพและมุมกล้องที่เหมือนกับอยู่ในสถานที่จริง การตัดต่อและการจัดวางภาพประกอบกับเสียงเอฟเฟกต์ทำให้เราแทบไม่สามารถละสายตาจากหน้าจอได้ในทุกช่วงเวลา เหมือนกับว่าเราได้เข้าไปอยู่ในโลกของกองทัพและการทดลองอาวุธลับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่มีโอกาสได้เห็นมาก่อน ความละเอียดของภาพและความชัดเจนของคลิปทำให้ผู้ชมสามารถสังเกตเห็นทุกรายละเอียดเล็กๆของอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ถูกนำเสนอ ตั้งแต่พื้นผิวของวัสดุรูปทรงของอาวุธจนถึงการเคลื่อนไหวและการใช้งานในสนามทดลอง ทุกองค์ประกอบเหล่านี้ถูกนำเสนออย่างสมจริงและมีความเป็นมืออาชีพสูง สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือการนำเสนอข้อมูลประกอบ โดยคลิปไม่ได้แค่โชว์ภาพสวยๆ หรือการทดสอบอาวุธแต่ยังมีคำอธิบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับฟังก์ชันและการใช้งานของแต่ละอาวุธ วิธีการทำงานของระบบต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ทำให้ผู้ชมที่สนใจด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมสามารถเข้าใจได้ง่าย แม้บางส่วนของเทคโนโลยีอาจจะซับซ้อนหรือเป็นเรื่องลับเฉพาะ แต่การนำเสนอในรูปแบบที่เป็นขั้นตอนและใกล้เคียงกับชีวิตจริงช่วยให้ทุกคนสามารถติดตามได้โดยไม่รู้สึกสับสน นอกจากนี้คลิปยังสร้างความตื่นเต้นด้วยมุมมองจากหลายระดับ ทั้งการถ่ายจากมุมสูงเพื่อให้เห็นภาพรวมขององค์การทดสอบ การถ่ายไกลเพื่อเน้นรายละเอียดของอาวุธแต่ละชิ้น และการสลับมุมกล้องอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างจังหวะและอารมณ์ให้ผู้ชมตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา การเลือกใช้มุมกล้องเหล่านี้ทำให้คลิปมีความไดนามิกและไม่จำเจ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ทีมงานตัดต่อใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับเนื้อหา ความสมจริงของเสียงก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้คลิปนี้โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องยนต์เสียงระเบิดหรือเสียงการเคลื่อนที่ของอาวุธแต่ละประเภท เสียงเหล่านี้ถูกใส่เข้าไปอย่างเหมาะสม ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามจริง และสามารถจินตนาการถึงแรงกระแทก ความร้อนหรือแรงสั่นสะเทือนจากการทดสอบได้ชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการใช้เสียงประกอบหรือ Sound Effect เพื่อสร้างอารมณ์ลึกลับหรือเพิ่มความน่าตื่นเต้นในบางช่วง ซึ่งทำให้คลิปมีความน่าสนใจมากขึ้น และไม่ใช่เพียงแค่การแสดงภาพนิ่ง ในแง่ขององค์การเล่าเรื่องคลิปนี้ทำได้อย่างต่อเนื่องและมีโครงสร้าง แม้จะไม่มีหัวข้อชัดเจนแต่เนื้อเรื่องไหลลื่นจากการแนะนำอาวุธประเภทต่างๆ การสาธิตการทำงานการทดลองใช้งานจริง และการแสดงผลลัพธ์ของอาวุธทำให้ผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวได้ง่าย การเรียงลำดับเนื้อหาเหมาะสม และทำให้ผู้ชมเกิดความเข้าใจอย่างเป็นระบบ โดยที่ไม่รู้สึกว่าเนื้อหาเยอะเกินไปหรือยากต่อการติดตาม การใส่ภาพประกอบและกราฟิกช่วยเสริมข้อมูลทำให้การนำเสนอไม่แห้งหรือซับซ้อนเกินไป สิ่งที่คลิปนี้ทำให้ผู้ชมประทับใจมากที่สุดคือการแสดงให้เห็นถึงความสามารถและศักยภาพของเทคโนโลยีไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธลับที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน มันสร้างความภูมิใจในประเทศและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่สนใจด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การนำเสนอในลักษณะนี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าได้เห็นสิ่งพิเศษและไม่ธรรมดา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คลิปได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย นอกจากนี้การนำเสนอยังมีความสมดุลระหว่างข้อมูลเชิงเทคนิคกับความบันเทิง แม้ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธและเทคโนโลยีขั้นสูง แต่คลิปไม่ได้ให้ความรู้สึกเครียดหรือซับซ้อนเกินไป ทีมงานได้ใส่ช่วงเวลาที่เป็นเรื่องราวสนุกสนานหรือมุมมองที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชม เช่นการทดลองใช้งานแบบผิดพลาดหรือการทดสอบที่ไม่คาดคิด สิ่งเหล่านี้ทำให้คลิปมีความเป็นมิตรและเข้าถึงผู้ชมทุกวัย การตอบสนองของผู้ชมก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงคุณภาพของคลิป ความเห็นส่วนใหญ่ชื่นชมทั้งภาพ เสียงและการนำเสนอข้อมูลส่วนผู้ที่สนใจด้านเทคโนโลยีก็ให้ความเห็นในเชิงวิชาการหรือวิจารณ์ฟังก์ชันของอาวุธ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคลิปสามารถดึงดูดผู้ชมได้หลายกลุ่ม ทั้งผู้ที่สนใจความบันเทิงทั่วไปและผู้ที่สนใจด้านเทคโนโลยีลึก การแชร์และการพูดคุยเกี่ยวกับคลิปนี้ยังคงมีต่อเนื่อง ทำให้คลิปเป็นกระแสบนโซเชียลมีเดียและสร้างความสนใจในวงกว้าง สิ่งที่น่าชื่นชมอีกประการคือการวิจัยและเตรียมข้อมูลก่อนการถ่ายทำ ทีมงานมีการเก็บข้อมูลและตรวจสอบรายละเอียดของอาวุธและเทคโนโลยีอย่างละเอียด ทำให้เนื้อหาในคลิปมีความน่าเชื่อถือ แม้ว่าจะเป็นอาวุธลับหรือเทคโนโลยีที่ไม่เปิดเผยสู่สาธารณะ แต่การนำเสนอด้วยข้อมูลที่แม่นยำและภาพประกอบที่สมจริง ทำให้ผู้ชมสามารถเชื่อถือเนื้อหาและเข้าใจได้ง่าย คลิปยังแสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันระหว่างนักวิทยาศาสตร์ วิศวกรและทีมงานถ่ายทำซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้การนำเสนอออกมาสมบูรณ์แบบ การประสานงานระหว่างการทดลองจริง การถ่ายภาพและการตัดต่อทำให้คลิปมีความต่อเนื่องและไหลลื่น การจัดวางองค์ประกอบภาพและการใช้สีและแสงอย่างเหมาะสมยังช่วยให้เนื้อหามีความน่าสนใจและดึงดูดสายตาของผู้ชมได้อย่างดี ความยาวของคลิปก็เป็นอีกจุดที่ทำได้ดี ไม่ยาวเกินไปจนผู้ชมเบื่อและไม่สั้นเกินไปจนไม่สามารถอธิบายรายละเอียดได้ การกระจายเนื้อหาอย่างเหมาะสมและการเว้นจังหวะของภาพและเสียงช่วยให้ผู้ชมสามารถรับข้อมูลได้อย่างเต็มที่ และสามารถติดตามเรื่องราวได้ครบถ้วน การจัดลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่การเปิดตัวอาวุธ การทดลองใช้งานการสาธิตผลลัพธ์และการปิดท้ายทำให้คลิปมีความสมบูรณ์และเข้าใจง่าย นอกจากนี้คลิปยังสามารถสร้างความตื่นเต้นและความสงสัยให้กับผู้ชม การเผยให้เห็นส่วนที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ทำให้เกิดคำถามและความสนใจว่าจะมีการพัฒนาอะไรต่อไป หรืออาวุธนี้จะถูกใช้งานในสถานการณ์ใดในอนาคต สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คลิปไม่ใช่แค่การนำเสนอข้อมูล แต่เป็นการสร้างประสบการณ์และความรู้สึกให้กับผู้ชม ทำให้เกิดการติดตามและรอคอยคลิปต่อไป การใช้ภาษาและการสื่อสารในคลิปก็ทำได้ชัดเจนและเข้าใจง่าย ไม่ใช้ศัพท์เทคนิคเกินไปจนทำให้ผู้ชมทั่วไปสับสน การเลือกใช้คำและประโยคทำให้ทุกคนสามารถเข้าใจเรื่องราวได้ แม้จะไม่มีพื้นฐานด้านเทคโนโลยีมาก่อน การอธิบายที่ชัดเจนและเรียบง่ายช่วยให้คลิปเป็นมิตรและเข้าถึงผู้ชมได้กว้าง แม้ว่าคลิปจะนำเสนออาวุธลับแต่การนำเสนอไม่ได้สร้างความรู้สึกน่ากลัวหรือกดดันให้ผู้ชม ความสมดุลระหว่างการให้ข้อมูลการสร้างความตื่นเต้นและการสร้างอารมณ์สนุกสนานทำให้คลิปสามารถดึงดูดผู้ชมได้อย่างกว้างขวางและเป็นมิตรต่อทุกคน การจัดวางเนื้อหาและจังหวะของคลิปทำให้ผู้ชมไม่รู้สึกเหนื่อยหรือเบื่อ และสามารถดูจนจบได้อย่างสนุกสนาน สิ่งสุดท้ายที่ทำให้คลิปนี้โดดเด่นคือความเป็นเอกลักษณ์ การนำเสนออาวุธลับของไทยที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ทำให้คลิปมีความพิเศษและแตกต่างจากคลิปทั่วไปที่นำเสนออาวุธหรือเทคโนโลยี สิ่งนี้ช่วยสร้างความสนใจและทำให้ผู้ชมจดจำคลิปได้ง่าย การสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างและน่าตื่นเต้นทำให้คลิปได้รับการพูดถึงและแชร์ต่ออย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ โดยรวมแล้วคลิปนี้สามารถทำหน้าที่ได้ครบถ้วนทั้งด้านการให้ข้อมูล ความบันเทิงและการสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชม การนำเสนอที่สมดุลและมีคุณภาพสูง ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในโลกของอาวุธลับและเทคโนโลยีขั้นสูง การตัดต่อที่ชาญฉลาดการใช้เสียงและภาพประกอบที่เหมาะสม การสลับมุมกล้องอย่างมืออาชีพ และการเล่าเรื่องที่ต่อเนื่องทำให้คลิปมีความสมบูรณ์แบบในทุกมิติ